สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดังมาแบบเน้นๆ ห้า ข่าวให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ กับเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง การันตี และมั่นใจได้ คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของช่วงหัวค่ำวันนี้ ด้วยการอัปเดตอาการบาดเจ็บของนักเตะภายในทีมของเรากันก่อนเลย กับทางเคอร์ติส โจนส์มิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกลนั่นเอง อย่างที่ผมได้รายงานข่าวให้เพื่อนๆ รับทราบกันไปแล้วว่า เขาถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนาม ระหว่างเกมอุ่นเครื่องช่วงปรีซีซั่นที่ทีมของเราถล่มเอาชนะโอซาซูน่า สามประตูต่อหนึ่งเมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมา ล่าสุดสโมสรก็ได้ยืนยันออกมาแล้วว่า ดาวเตะวัย ยี่สิบ ปี ได้รับการกระทบกระเทือนที่ศีรษะจากการเข้าปะทะกัน หรือในภาษาอังกฤษที่ใช้คำว่า concussion ซึ่งจะเป็นกรณีเหมือนที่เราเคยเจอกันมาแล้ว กับเคสของยอริส คาริอุส ในนัดชิงชนะเลิศของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อปี สองพันสิบแปด ทั้งนี้เยอร์เกน คล็อปก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าอาการของโจนส์นั้นในตอนนี้ดีขึ้นแล้วแต่เขาจะยังไม่ได้กลับมาฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมจนกว่าจะถึงช่วงสุดสัปดาห์นี้ ซึ่งเป็นไปตามระเบียบการของคนที่ได้รับผลกระทบที่ศีรษะเช่นนี้ ซึ่งก็หมายความว่าเขาจะพลาดการลงสนามนัดเปิดซีซั่นที่จะเจอกับนอริชซิตี้ในวันเสาร์นี้ด้วย เขามีอาการ concussion เล็กน้อย ดังนั้นเราจำเป็นจะต้องทำตามระเบียบการ คล็อปกล่าว เขาสบายดี เขากลับมารู้สึกโอเคแล้ว แต่นั่นเป็นระเบียบการที่เราจำเป็นจะต้องทำตาม เขาจะกลับมาลงฝึกซ้อมได้ในวันอาทิตย์ ทั้งนี้นอกจากในรายของโจนส์แล้ว แอนดรูโรเบอร์สันก็ได้รับบาดเจ็บข้อเท้า จากเกมที่เสมอกับแอตเลติกบิลเบาหนึ่งประตูต่อหนึ่งเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตามนายใหญ่ชาวเยอรมันก็ยืนยันว่านอกจากโรเบอร์สันและโจนส์แล้ว มันก็ไม่มีใครคนอื่นที่ได้รับบาดเจ็บเพิ่มเติมไปอีก ไม่มีแล้วไม่มีใครที่ได้รับบาดเจ็บไปเพิ่มเติมอีก คล็อปกล่าวต่อ อย่างไรก็ตามมันก็มีนักเตะบางคนที่ได้ฝึกซ้อมในช่วงปรีซีซั่นน้อยกว่าคนอื่นๆ แต่ทุกคนไม่มีใครได้รับบาดเจ็บไปอีกนะ ไหนๆก็เปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวของนักเตะภายในทีมของเรากันไปแล้ว ข่าวที่สองของวันนี้ผมก็อยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูบทสัมภาษณ์ของทางเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ แบ็คขวาตัวเก่งของเราถึงความสำเร็จของทีมทั้งในอดีต ปัจจุบันและอนาคต ลิเวอร์พูลยุติการรอคอยแชมป์ลีกยาวนานถึง สามสิบ ปีลงได้ หลังตะเลิงแชมป์พรีเมียร์ลีกได้อย่างยิ่งใหญ่ในฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ แต่เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ก็ทำให้ณตอนนั้นพวกเขาไม่สามารถจะฉลองแชมป์ร่วมกับแฟนบอลได้ ล่าสุดนักข่าวก็ได้เข้าไปสอบถามถึงความรู้สึกว่าทีมได้ซึมซับถึงอารมณ์ความรู้สึกของความสำเร็จดังกล่าวมากเพียงใด ซึ่งทางอาโนก็ได้ตอบคำถามนี้อย่างเป็นมืออาชีพสุดๆ ไม่เลยมันยังไม่เต็มที่เลยนะ อาโนกล่าว อย่างไรก็ตามในเวลาเดียวกัน ผมก็รู้สึกว่าในตอนนี้มันผ่านมานานมากเกินไปแล้ว ที่เราจะหวนกลับไปคิดถึงเรื่องเหล่านั้นอีก หากสิ่งที่ผ่านเข้ามานั้นมันแตกต่างออกไป อาทิเช่นว่าหากเราสามารถรักษาตำแหน่งแชมป์ของเราเอาไว้ได้ ณ เวลานี้มันก็ถือว่าเหมาะสม หากเราจะจัดการเฉลิมฉลองแชมป์ร่วมกับแฟนบอลขึ้นมา อย่างไรก็ตามความเป็นจริงก็คือในตอนนี้เราไม่ใช่แชมเปี้ยนอีกแล้ว ดังนั้นคุณต้องพยายามจะคว้าสิทธิ์ในการฉลองความสำเร็จเหล่านั้นกลับมาให้ได้อีกครั้งหนึ่ง หากท้ายที่สุดเราสามารถทำได้ตามเป้าหมายที่วางเอาไว้ในการแข่งขันฤดูกาลนี้ ซึ่งก็คือการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและแชมป์รายการอื่นๆ เมื่อไปถึงเดือนพฤษภาคม เราก็อาจจะได้ฉลองแชมป์ถึงสองฤดูกาลในครั้งเดียวกัน มันอาจจะเป็นเรื่องที่ยากสักหน่อย แต่ผมก็รู้ว่ามันมีโอกาสมากมายให้เราไขว่คว้าเอาไว้ได้ เพื่อที่จะคว้าแชมป์ให้ได้อีกครั้ง ผมเชื่อมั่นว่าเราจะสามารถทำมันได้สำเร็จอีกครั้งหนึ่ง ในส่วนตัวของผมเองนั้น ผมไม่มีข้อสงสัยใดๆเลยว่า ทีมนี้มีความยอดเยี่ยมมากพอที่จะสามารถกลับมาคว้าแชมป์ให้ได้อีกครั้ง ในฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะเปิดฉากขึ้นนี้ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่สามของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ กลับมาดูอีกหนึ่งเรื่องที่เราเห็นได้อย่างชัดเจน จากการฝึกซ้อมของทีมเมื่อวานนี้ และจะเป็นการบอกใบ้ถึงการซื้อขายนักเตะของทีมเราด้วย อย่างที่ผมได้รายงานข่าวให้เพื่อนๆ รับทราบกันไปแล้วถึงการตั้งข้อสังเกตของทางลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของสโมสรถึงรายชื่อนักเตะที่ได้ลงสนามในเกมอุ่นเครื่องสองนัดสุดท้ายของช่วงปรีซีซั่นที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นในเกมกับโอซาซูนาและแอตเลติกบิลเบาว่ามันไม่ปรากฏชื่อของเซอร์ดานชากีลีและนาธาเนี่ยล ฟิลลิปทั้ง สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงและตัวสำรองในทั้งสองเกมดังกล่าว นั่นก็ทำให้ทางเอ็กโคระบุว่ามันเป็นไปตามมาตรการการป้องกันเอาไว้ก่อน เพราะสโมสรไม่ต้องการจะให้พวกเขาทั้งสองคนได้รับบาดเจ็บ ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อการย้ายทีมของพวกเขาได้ ทว่าล่าสุดในการฝึกซ้อมของทีมเมื่อวานนี้ มันก็มีข้อบ่งชี้ออกไปในทิศทางนั้นอีกเช่นเดียวกัน เมื่อทั้งชากิลี่และฟิลิปยังไม่ได้กลับมาลงฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมที่เหลือ ทั้งที่พวกเขาไม่ได้มีอาการบาดเจ็บใดๆ เคสดังกล่าวดูจะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น เมื่อเราได้เห็นนักเตะอีกสองคน อย่างเบนเดวี่และดิวอโอริกีที่ต่างก็ตกเป็นข่าวพัวพันเรื่องการย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยเช่นเดียวกันทว่าทั้งสองคนหลังกลับมีรายชื่อเป็นตัวสำรองในเกมอุ่นเครื่องส่งท้ายช่วงปรีซีซั่นที่ผ่านมา และล่าสุดพวกเขาก็ได้กลับมาลงฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมที่เหลือไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย อย่างไรก็ตามทาง เอ็กโค ก็ได้ย้ำว่ามันยังไม่ใช่การการันตีแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าชากิลี่และฟิลิปจะต้องย้ายทีมออกไป เพียงแต่สโมสรได้มีการเตรียมการเอาไว้สำหรับการขายเขาแล้วเท่านั้น ซึ่งทั้งหลายทั้งมวลต้องขึ้นอยู่กับการเจรจาของทุกฝ่ายต่อไปด้วย เมื่อพูดพาดพิงมาถึงเรื่องของเซอร์ดานชากิรีกันไปแล้ว ข่าวที่สี่ของวันนี้ผมก็อยากจะขอพาเพื่อนๆ ขยับมาดูทัศนะของทางพอลโรบินสัน อดีตนายด่านทีมชาติอังกฤษถึงเรื่องนี้กันบ้าง สถานการณ์ปัจจุบันของเจ้าตัวดูสุ่มเสี่ยงต่อการย้ายทีมเป็นอย่างยิ่ง เมื่อเขาเหลือสัญญากับทางลิเวอร์พูลถึงแค่ช่วงซัมเมอร์ในปี สองพันยี่สิบสาม หรือเข้าสู่ช่วงสองปีสุดท้ายของสัญญากับทีมแล้วนั่นเอง ขณะเดียวกันจากโอกาสการลงสนามที่มีอยู่อย่างจำกัดตลอดช่วงเวลา สาม ปีกับสโมสร ก็ทำให้ชากิรีออกมายอมรับด้วยตัวเองในช่วงก่อนหน้านี้ไปแล้วว่า เขาต้องการจะย้ายไปหาความท้าทายใหม่ๆ ล่าสุดทาง The Athletic สื่อชื่อดังแดนผู้ดีก็ได้ออกมารายงานข่าวว่าโอลิมปิกลียงได้ยื่นข้อเสนอเข้ามาทาบทามเขาแล้ว แต่ตัวเลขก็น้อยนิดกระติดริดเพียงแค่ ห้า ล้านปอนด์เท่านั้น ซึ่งน้อยกว่าที่ลิเวอร์พูลของเราตั้งเอาไว้ที่ สิบสอง ล้านปอนด์ค่อนข้างมาก อย่างไรก็ตามโรบินสันที่ในตอนนี้ได้ผันตัวมารับงานเป็นกูรูให้กับทางฟุตบอลอินไซเดอร์ก็เชื่อมั่นว่ามันไม่ใช่เรื่องยากเลย หากจะหาสโมสรที่พร้อมจะจ่ายเงินจำนวนนี้ในการเซ็นสัญญากับดาวเตะวัย ยี่สิบเก้า ปี ดีลของเขาจะตกลงกันได้แน่ ไม่ว่าจะเป็นกับสโมสรใดก็ตาม ชากิรีเป็นนักเตะที่ต้องการย้ายทีมและไปอยู่กับสโมสรอื่นเพื่อให้เขาสามารถจะลงสนามได้อย่างสม่ำเสมอ โรบินสันกล่าว ส่วนทางลิเวอร์พูลเองก็เป็นสโมสรที่ต้องการจะขายเขาออกไปด้วยเช่นเดียวกัน เพราะพวกเขาต้องการเงินที่จะเข้ามาเพิ่มเติมสำหรับทีมในการเสริมนักเตะใหม่ ดังนั้นมันไม่ใช่ดีลที่จะเกิดขึ้นได้ยากเลยนะ และพวกเขาก็จะได้ตัวเลขค่าตัวของชากีลี่ที่ สิบสอง ล้านปอนด์ตามที่ลิเวอร์พูลได้ประเมินเอาไว้สำหรับค่าตัวของนักเตะรายนี้ด้วย เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ห้าซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูประเด็นเรื่องการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเราในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดซัมเมอร์นี้กันบ้าง หนึ่งในนักเตะที่ตกเป็นข่าวพัวพันกับทีมของเรามาอย่างต่อเนื่องยาวนานก็คือเรนาโต้ ซานเชสมิดฟิลด์ตัวเก่งของลิวที่เพิ่งทำผลงานชิ้นโบแดงด้วยการนำสโมสรหักปากกาเซียนแทบทุกสำนักคว้าแชมป์ลีกเอิงเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาอันที่จริงแล้วทีมของเราให้ความสนใจในตัวเขาตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมาแล้วซึ่งคนแรกที่ออกมาเปิดประเด็นในเรื่องนี้ก็คือฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งนั่นเอง ล่าสุดทางโรมาโนก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์อีกครั้งผ่านทางรายการ Here We Go Podcast ของเขาว่าลิเวอร์พูลยังคงให้ความสนใจในตัวนักเตะรายนี้อยู่และเราอาจจะได้เห็นอะไรเกิดขึ้นในเร็ววันนี้ก็เป็นได้ ผมบอกได้เลยว่าเราต้องกลับมาจับตากันให้ดีสำหรับในเคสของทางเรนาโต ซานเชสสำหรับตำแหน่งมิดฟิลด์นะ โรมาโนกล่าว บาร์เซโลนาเองก็เกาะติดสถานการณ์ของนักเตะรายนี้อยู่ด้วยดังนั้นในตอนนี้มันมีรายชื่อของทีมอย่างบาร์เซโลนาและลิเวอร์พูลที่กำลังให้ความสนใจในตัวของซานเชสอยู่แต่ค่าตัวของเขาจะอยู่ที่ตัวเลข สี่สิบ ล้านยูโรหรือราว สามสิบสี่ ล้านปอนด์ด้วยกันดังนั้นเราจะได้เห็นกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้า สำหรับทางฝั่งของลิเวอร์พูลนั้นมันมีความสำคัญที่พวกเขาจะต้องขายนักเตะเก่าออกไปเพื่อที่จะเซ็นสัญญากับนักเตะใหม่เข้ามา ทั้งนี้นอกจากคำยืนยันดังกล่าวของทางโรมาโน่แล้วทางมุนโดเดปอร์ติโบสื่อชื่อดังจากแคว้นคาตาลันเองก็ได้ระบุว่าลิเวอร์พูลได้กลายมาเป็นทีมเต็งในการคว้าลายเซ็นของดาวเตะวัย ยี่สิบสาม ปี พวกเขาให้เหตุผลประกอบในเรื่องนี้ว่าจากสถานการณ์ด้านการเงินที่วิกฤตอย่างหนักของบาร์เซโลนาในเวลานี้ทำให้พวกเขาไม่อาจจะมาแข่งขันกับทีมดังจากเมอร์ซีไซด์ในการแย่งลายเซ็นของซานเชสได้ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันมาได้ใต้คลิปเลยแล้วไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ